คิวสี่ครับ ทำไมจดหมายร้องเรียนมาอยู่แถวนี้ได้ครับ คิวคิวคิวงั้นเราส่งวิธีการแก้ไขปัญหาไปให้เขาดีกว่าไหม โอเค เราจะส่งผ่านตู้ไปรษณีย์กัน กิ้วไปไปหาตู้ไปรษณีย์กัน กิ้วกิ้ว
ที่อยู่ข้างหลังพี่ติ๊กนะครับ คือต้นแบบของตู้ไปรษณีย์ยุคโบราณนะครับ ใช้มาตั้งแต่สมัยยุคหิน วิธีใช้นะครับ เอาจดหมายไปแปะไว้ข้างบน และจะมีบุรุษไปรษณีย์ยุคหินมารับและไปส่งให้ ข้อดีของมันก็คือทนทานมาก ทนทานสุดๆ แม้แต่ตอนสมัยสงครามโลกระเบิดลงมาก็ยังไม่เป็นไร เนี่ย ซากระเบิดก็ยังมีให้ดูเลย เห็นไหม
ครับหัวหน้าไหนๆหัวหน้าก็กล่าวถึงประวัติของไปรษณีย์ไทยมาแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าไปรษณีย์ไทยวันนี้เนี่ยเขาส่งจดหมายกันรวดเร็วแค่ไหน ไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
ไปรษณีย์ไทย ไวหรือช้า สำหรับการส่งจดหมาย ทางไปรษณีย์ไทยก็มีบริการให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แบบแรก แบบจดหมายธรรมดาธรรมดาที่ติดสแตมป์หย่อนตู้ได้เลย แบบนี้จะถูกที่สุด เสียแค่ค่าบริการสแตมป์เพียง สาม บาทเท่านั้น แบบที่สอง แบบรับรอง จะมีการรับรองว่าจะส่งถึงที่หมายแน่ๆ สามารถตรวจจากที่ทำการไปรษณีย์ได้เลย ค่าบริการจะเริ่มแพงขึ้นเป็น สิบเอ็ด บาท แบบที่สาม แบบลงทะเบียน คล้ายกับแบบรับรอง แต่ทางไปรษณีย์จะลงทะเบียนจดหมายของเราไว้ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่าจดหมายของเราตอนนี้ไปถึงที่ไหนแล้ว ผ่านระบบ Track and Trace ในเว็บไซต์ไปรษณีย์ไทยได้เลย ซึ่งค่าบริการก็จะขยับมาเป็น สิบหก บาท แบบที่สี่ แบบตอบรับที่จะทำให้เรามั่นใจได้ยิ่งขึ้นว่าถึงมือคนรับแน่ๆ เพราะต้องมีคนเซ็นรับที่ปลายทาง แบบที่ห้า แบบนำจ่ายด่วนหรือ Express ซึ่งจะถึงที่หมายเร็วขึ้น เพราะเมื่อไปรษณีย์เขตพื้นที่ปลายทางได้จดหมายมาเมื่อไหร่ ก็จะรีบเอาไปส่งให้ก่อนเลยครับ โดยที่แบบตอบรับและแบบนำจ่ายด่วนนั้น ถือเป็นบริการเสริม ซึ่งเราต้องจ่ายเพิ่มแบบละ สาม บาท ซึ่งจะเอาเพิ่มทั้งสองแบบเลยก็ได้ แต่ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก หก บาทนะครับ แบบที่หก แบบด่วนพิเศษ หรือ ems จะมีการแยกส่งด้วยรถของ ems โดยเฉพาะ ซึ่งนอกจากจะทำให้ถึงเร็วเป็นพิเศษ และถึงมือคนรับได้แน่นอนแล้วนั้น ยังสามารถตรวจสอบระหว่างทางได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการรวมแบบลงทะเบียน แบบตอบรับ และแบบนำจ่ายด่วนเข้าด้วยกัน ทำให้ ems มีค่าบริการสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเลยทีเดียว คราวนี้มาดูกันว่าไปรษณีย์แต่ละแบบจะใช้เวลาส่งนานแค่ไหน โดยทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้จับมือกับเครือข่ายพันธมิตร สิบสี่ จังหวัด ทดสอบเวลาให้รู้กันจะๆไปเลย เริ่มจากการส่งจดหมายจากสำนักงานที่กรุงเทพไปยัง สิบสี่ จังหวัด และให้แต่ละจังหวัดส่งตอบกลับมาด้วย โดยทางเราส่งไปทดสอบทั้ง หก บริการ ซึ่งผลก็ออกมาประการฉะนี้ สำหรับจดหมายธรรมดานั้น ส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่เกิน ห้า วัน ตามที่ทางกรมไปรษณีย์ได้กำหนดไว้ ยกเว้นกรุงเทพไปเชียงใหม่ที่ใช้เวลา หก วัน และพัทลุงที่ใช้เวลาถึง เก้า วัน ทั้งๆที่จากพัทลุงมากรุงเทพใช้เวลาเพียง หนึ่ง วันเท่านั้น ซึ่งพอมาดูภาพรวมแล้ว จดหมายจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดนั้นจะช้ากว่าจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพ มีแค่ลพบุรีเท่านั้นที่ถึงกับไม่ได้รับเลยทีเดียว ส่วนจดหมายนำจ่ายด่วนหรือ Express เกือบทั้งหมด ใช้เวลาไม่เกิน สาม วัน ยกเว้นล็อตที่ไปเชียงใหม่และพัทลุงเจ้าเดิมที่ใช้เวลาถึง สี่ และ เจ็ด วันตามลำดับ ส่วนแบบส่งด่วนพิเศษหรือ ems นั้น ไม่ว่าจังหวัดใด จะใช้เวลาถึงที่หมายไม่เกิน สอง วันหลังจากการส่ง ยกเว้นสตูลที่ใช้เวลา สาม วันกว่าจะมาถึง และมองในภาพรวมจากการทดสอบแล้ว แบบ ems ส่งถึงเร็วกว่าจดหมายนำจ่ายด่วน สิบสอง ฉบับจาก ยี่สิบ ฉบับ แต่อีก แปด ฉบับที่เหลือนั้นส่งถึงภายในวันเวลาเดียวกัน ดังนั้นด้วยราคาที่ต่างกัน ทำให้จดหมายนำจ่ายด่วนนั้นคุ้มค่ากว่ามากในบางโอกาส ไปรษณีย์รับรองและลงทะเบียนนั้นส่งถึงที่หมายในเวลาที่ใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นถ้าไม่ติดเรื่องติดตามทางอินเทอร์เน็ต ก็ควรใช้ไปรษณีย์รับรอง เพราะว่าจะประหยัดไปได้อีก ห้า บาทเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าส่งจดหมายไปแล้วไม่ถึงสักที หรือกลัวจดหมายหลงทาง ก็สามารถโทรไปตรวจสอบได้ที่ call center หนึ่งห้าสี่ห้า หรือที่ทำการไปรษณีย์ที่คุณไปส่งก็ได้ แต่ต้องภายใน หก เดือนสำหรับการส่งทั่วไป และ สี่ เดือนสำหรับ ems นะครับ